รายการคุยกัน เก้า โมง ช่วงเรื่องเล่าจากดร.กฤษณพงศ์ เที่ยวอีสานใต้
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุยกัน เก้า โมงค่ะ ในช่วงเรื่องเล่าจากดรกฤษณพงศ์นะคะ เที่ยวอีสานใต้ค่ะ บุญธริกาไตรโกมุตนะคะ มาพบกับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะ แล้วก็แน่นอนนะคะ วิทยากรของเราทั้งสองท่านพร้อมอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ ขอต้อนรับดรกฤษณพงศ์กีรติกรค่ะ ท่านนายกสภามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ คนที่ ยี่สิบเก้า สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ค่ะ แล้วก็น้องประทูนะคะ คุณวิศวะชินโยค่ะ นักวิชาการรุ่นใหม่ผู้สนใจประวัติศาสตร์ศิลปะนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับถูกครับ
ค่ะ เมื่อคราวที่แล้วค่ะ เราพาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเนี่ยไปท่องเที่ยวปราสาทหินพนมวันนะคะ แล้วเราก็ได้พูดถึงวิธีการบูรณะนะคะ ปราสาทหินที่เขาใช้วิธีการที่เรียกว่า อนาซิโลซิส นะคะ ซึ่งน้องประทูก็ได้เกริ่นไปนิดนึงนะคะว่าปราสาทหินที่ใช้วิธีการนี้เนี่ยก็คือปราสาทหินพิมายนะคะของของประเทศไทยที่ทำเป็นที่แรกนะคะ เดี๋ยววันนี้ให้น้องประทูนะคะ พาไปเที่ยวที่ปราสาทหินพิมายกันนะคะ ค่ะ อาจารย์คะไปเที่ยวปราสาทหินพิมาย
ครับไปพิมาย วันที่เราไปเนี่ยโชคดีที่ เราไปหลัง กรมสมเด็จพระเทพรัตน์ พาแขกต่างประเทศไป
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ การ ดูแลทางเดิน
อืม
ก็ดีผมจำได้มีบันไดเรียบร้อย นะฮะก็ก็ทำให้เราเดินได้ได้ง่ายขึ้นนะฮะแล้วก็
ค่ะ
ค่อนข้าง เขียวชอุ่มไม่ร้อนจนเกินไปนะฮะน้องประตูก็เลยเล่าเล่าต่อแล้วพี่ใหม่ครับเชิญฮะ
ครับ ก็สำหรับปราสาทพิมายเนี่ยนะครับ ก็ตั้งอยู่บริเวณกลางเมืองนะครับ ที่เราเรียกว่าเมืองพิมายในปัจจุบัน
ค่ะ
นะครับ เมืองพิมายเนี่ยก็จะเห็นแนวของ คูเมืองนะครับ
คูเมือง
แล้วก็แนวเขตอาณาเขตของเมืองเนี่ยได้อย่างชัดเจน นะว่าเป็นเมืองที่อยู่ในแผนผังรูปสี่เหลี่ยมออกจะเป็นผืนผ้า
ต่อนิดหนึ่ง
อ๋อ
นะครับ
คราวที่แล้วถ้าเป็นเมืองโบราณเนี่ย
ค่ะ
คูเมืองคูน้ำไม่เป็นเหลี่ยม
จะเป็นกลมๆ
กลมๆนะฮะแต่ถ้าเมืองสมัยใหม่กว่านั้นนิดหนึ่ง
ค่ะ
ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมครับครับ
ครับ ตัวอย่างเนี่ยครับก็คือเมืองพระนคร
อืม
ของเขมรเนี่ยถ้าเราไปดูเนี่ยดูได้เลยว่า
อืม
ถ้าเมื่อไหร่ระบบแผนผังของเมืองเนี่ยมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมหรือว่ารูปทรงเรขาคณิตที่ชัดเจนไม่ว่าจะเหลี่ยม จัตุรัสเหลี่ยมพื้นผ้าอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะครับแสดงว่าเมืองพวกเนี้ยเป็นเมืองที่ได้รับแรงบันดาลใจหรือว่าได้รับวัฒนธรรมจากกลุ่มวัฒนธรรมเขมร มาก่อน
อืม
นะครับ
ค่ะ
เช่นโดยเฉพาะ ตัวสำคัญเลยก็คือเมืองพระนครนะครับหรือว่าที่เราพูดกันมาตั้งแต่เทปที่แล้วว่าก่อนเมืองพระนครหลังเมืองพระนครเนี่ยก็คือเมืองพระนครศรียโสธรปุระนะครับที่อยู่ที่เขมรนะครับหรือว่าอยู่ที่กัมพูชาเนี่ยก็คือ เมืองที่เป็นราชธานีของอาณาจักรเขมรโบราณนะครับ
ค่ะ
มีระบบแผนผังเมืองเป็นสี่เหลี่ยมชัดเจน นะครับเมืองพิมายก็เช่นกันเพราะว่าเป็นเมืองในเครือข่าย ของเมืองพระนครเหมือนกันนะครับและต่อมาเมืองอื่นๆนะครับอย่างเช่นเมืองสุโขทัยนะครับแต่เดิมอยู่ใน การปกครองของวัฒนธรรมเขมรมาก่อนเนี่ยเมืองสุโขทัยก็มีระบบแผนผังเมืองที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับมีระบบจัดการน้ำที่คล้ายกับระบบการจัดการน้ำของเมืองพระนครของเขมร นะครับแล้วสุโขทัยก็จะส่งแนวความคิดนี้ไปที่แผนผังหรือผังเมืองของเมืองเชียงใหม่ นะครับก็คือเมืองในวัฒนธรรมล้านนาหรือว่าเมืองเชียงใหม่เนี่ยที่บอกว่าสามกษัตริย์ใช่ไหมครับก็คือมีพญามังรายมีพ่อขุนรามนะครับแล้วก็มีกษัตริย์จากเมืองพะเยาอีกพระองค์หนึ่งเนี่ยมาช่วยกันสร้างเมืองเชียงใหม่ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยระบบวัฒนธรรมหรือระบบแผนผังเมืองเนี่ยจากเขมรส่งให้สุโขทัยสุโขทัยจึงส่งให้เชียงใหม่อีกทีหนึ่ง นะครับคราวนี้กลับมาในเมืองที่อยู่ในช่วงสมัยวัฒนธรรมเขมรยังรุ่งเรืองอยู่เนี่ยนะครับก็คือเมืองพิมาย นะครับเราก็จะเห็นว่าตัวเมืองพิมายเนี่ยมีลักษณะแผนผังนะครับเช่นเดียวกัน มีบารายนะครับ
อืม
อยู่ที่บริเวณทางด้าน
ค่ะ
ทิศ เหนือ ทิศทิศเหนือของของปราสาท
กับเหนือเหนือ
นะครับก็คือด้านหลังของเมือง ตัวสำคัญเลยเนี่ยนะครับเรื่องของระบบแผนผังการหันหน้าของปราสาทพิมายเนี่ยก็จะมีลักษณะที่ประหลาด
อืม
กว่าตัวปราสาทโดยทั่วไปในวัฒนธรรมเขมรเนี่ยนะครับที่โดยปกติแล้วปราสาทในวัฒนธรรมเขมรจะต้องหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเสมอ
ค่ะ
นะครับแต่ปราสาทพิมายเนี่ยกลับหันหน้าลงทางด้านทิศใต้นะครับซึ่งเราเชื่อว่ามันคือการหัน หน้าเข้าไปสู่เมืองพระนคร
อ๋อค่ะ
นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราลองดูเนี่ยนะฮะลากเส้น จาก เมืองพระนครนะครับจากเมืองพิมายเนี่ยลงไปทางด้านทิศใต้นะครับลากไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะพบเมืองพระนครของเขมร นะครับแล้วในระยะต่อมาก็คือช่วงพุทธศตวรรษที่สิบแปดซึ่งเป็นรัชกาลของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ยเราจะพบสิ่งที่เราเรียกว่า วนิคะคฤหะ นะครับก็คือบ้านตามไฟ นะครับ
อืม
ก็คือศาลาที่พักคนเดินทางเนี่ย
อืมค่ะ
วางตัวตามแนวเส้นทางที่เราสามารถพลอตจุดว่าเป็นเส้นทางจากเมือง พิมายลงไปสู่เมืองพระนคร
เช่นหาไอ้
นะครับ
ถนนจากศูนย์กลางของจักรวาลคือราชธานีเนี่ยนะฮะ ไปจากเมืองต่างๆเนี่ย เรียกว่า ราชมังคา
ราชมังคา
ถนนพระเจ้าแผ่นดินเพราะฉะนั้นพิมาย เมืองเอ่อเขมรพระนครก็เป็นหนึ่งเส้น
อืม
แต่มีราชมังคาหลายเส้นมาก นะฮะ
อ๋อค่ะ
แล้วในราชมังคาอย่างที่น้องประตูบอกเนี่ยก็จะมีที่พักคนเดินทาง
อืม
บางทีก็ผสมกับ เป็นโรงพยาบาลด้วยเป็นโรงเตี๊ยมผสมกับโรงพยาบาลผสมกับวัดความจริงแต่ก่อนเนี่ย
ค่ะ
พระกับแพทย์ที่เป็นคนคนเดียวกันนะรักษาใจกับรักษากาย
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
โรงเตี๊ยมอยู่กับโรงพยาบาลอยู่กับโรงโรงพระอะไรกัน
ครับ
อ่า
เราก็จะพบนะครับสิ่งที่เราเรียกว่าวนิคคฤหะนะครับหรือว่าสุขตที่เราเรียกว่าบ้านตามไฟ
อืม
บ้านทำไฟ
นะครับเรามีคำว่าบ้านตามไฟหรือว่าธรรมศาลา
ธรรมศาลา
นะครับ
อ๋อค่ะ
พวกนี้ก็คือ บ้านหรือว่าเรือนพักนะครับหรือว่าศาสนสถานประกอบกับที่พัก
อืม
ของคนเดินทาง ตามเส้นทางราช
อืม
แจกยากินด้วย
มังคา นะครับ มาที่มาที่เมืองพระนครแต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีอีกอย่างหนึ่งที่เราเรียกว่าอโลคยศาลา
อืม ไอ้โลกสารนั่นนะ
นะครับอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่เป็นโปรเจกต์หรือว่าโครงการของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดเหมือนกัน
เออ เห็นกัน
นะครับทีนี้เนี่ยพอเราย้อนกลับมาถึงเมืองพิมายแล้วเนี่ย ความจริงแล้วเนี่ยเมืองพิมายเนี่ยมีมาก่อน ยุคสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดหรือว่าสมัยบยน นะครับตัวปราสาทประธานหรือว่าตัวปราสาทพิมายเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ก็เป็นปราสาทที่สร้างขึ้นมาในสมัยนครวัด นะครับซึ่งความจริงแล้วเนี่ยถ้าเราไปตรวจ
ค่ะ
เอกสารจารึกดีๆเนี่ยนะครับปราสาทพิมายเนี่ยสร้างก่อนปราสาทนครวัดด้วย
อืม
นะครับแล้วน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญครับที่ทำให้
ค่ะ
รูปแบบหรือว่าพัฒนาการทางศิลปะเนี่ย มันตีกลับไปที่เมืองพระนคร นะครับแต่เดิมเนี่ยปราสาทในสมัยบาปวนนะครับตัวปราสาทนะครับก็จะต้องมีเรือนชั้นซ้อนนะครับมีชั้นซ้อนมีส่วนประกอบที่ สร้างขึ้น นะครับเพื่อไม่ให้ชั้นซ้อนเนี่ยมันโล่งนะครับ ที่เราเรียกว่าตัวกลีบขนุนหรือว่าตัวนาคปักนะครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้เนี่ยพอสมัยบาปวนเนี่ยตัวกลีบขนุนหรือนาคปักเนี่ยก็จะตั้งตรง นะครับความจริงก็เริ่มเป็นทรงพุ่มแล้วแต่ว่ายังไม่เป็นทรงพุ่มเท่าไหร่ นะครับก็จะตั้งตรงชั้นที่สองก็ตรงชั้นที่สามก็ตรงนะครับ พอมาถึงสมัยนครวัดเนี่ยก่อนนครวัดก็คือที่พิมาย ตัวนาคปักแล้วก็ อ่าเรื่องของ อ่าตัวพวกนี้นะครับตัวส่วนประกอบพวกนี้จะเริ่มหันเบนเข้าสู่ศูนย์กลาง ตัวนาคปักจะค่อยๆเอียงสอบเข้าเรื่อยๆนะครับมันทำให้เชฟหรือว่ารูปทรงของเครื่องยอดของปราสาทเนี่ยมันกลายเป็นทรงพุ่มมากขึ้นนะครับมันเริ่มเกิดจากที่พิมายมาก่อน
อืม
แล้วมันจึงไปเกิดที่ปราสาทนครวัดของเขมร ในลำดับต่อมานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพัฒนาการเชิงช่างจากพิมายก็เข้าสู่ราชธานีที่เมืองพระนครเหมือนกันอันนี้เราใช้หลักการด้วยการที่ว่าตัวปราสาท
อ๋อ ค่ะ
นครวัดเนี่ยสร้างหลังจากปราสาทพิมายแต่ว่ารับเอาแรงบันดาลใจและก็เทคนิคเนี้ยไปใช้
อืม
นะครับอันนี้คือประเด็นที่หนึ่ง
อืม
นะครับส่วนทีนี้มันก็จะกลับมาที่เรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าแล้วปราสาทพิมายเนี่ยสร้างขึ้นในศาสนาอะไรกันแน่
อืม
ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นตัวสำคัญเลยเพราะว่า ถ้าเราลองดูเนี่ยนะครับเราจะพบว่าตัวพระพุทธรูปนะครับทุกวันนี้มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ใน
อืม
ห้องคันภัคฤหะนะครับแต่ถ้าเราลองไปดูรูปแบบพระพุทธรูปดีๆแล้วเนี่ยกลายเป็นพระพุทธรูปสมัยบยน ก็คือหลังปราสาทไปร้อยปีนะครับแสดงว่าตัวพระพุทธรูปเนี้ยน่าจะไม่เกี่ยว กับตัวปราสาทในระยะแรกเริ่ม นะครับก็แสดงว่าพระพุทธรูปนี้มาใหม่
อืม ค่ะ
อ้าวทีนี้คำถามก็คือแล้วปราสาทแต่เดิมศาสนาอะไรกันแน่นะครับ แล้วตัวเรื่องของทับหลังนะครับแล้วก็หน้าบันของประตูปราสาทในแต่ละทิศเนี่ยกลายเป็นเรื่องรามายณะ
ค่ะ
นะครับรามายณะก็คือเรื่องรามเกียรติ์เนี่ยนะครับนี่คือเรื่องของศาสนาฮินดู
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยก็เลยบอกว่า แต่สิ่งที่เราต้องดูก็คือตัวของทับหลังนะครับของประตูที่อยู่ด้านในสุดของห้องคันพระคฤหะนะครับสี่สี่ด้านเนี่ยกลายเป็น ทับหลังที่สลักเรื่องพระพุทธเจ้าเรื่องพุทธประวัติ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแสดงว่าตัวปราสาทเนี่ยในระยะแรกเริ่ม ก็จะต้องออกแบบสร้างมาเพื่อให้เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของ พุทธศาสนานั่นเอง นะครับ อันนี้อาจจะเป็นประเด็นสำคัญที่ อาจจะทำให้เป็นยุคแรกเริ่มนะครับของพุทธศาสนาแล้ว เข้าไปสู่เมืองพระนครหรือเปล่า นะครับ
อา
ในสมัยหลังถัดลงมาคือพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ย
ค่ะ
ทำไมอยู่ดีๆถึงเปลี่ยนจากศาสนาฮินดูมานับถือพุทธศาสนาแทน นะครับซึ่งอันนี้คือศาสนาพุทธแบบมหายานเนี่ยนะครับที่มีความเชื่อบอกว่า ต่อไปผู้ที่บำเพ็ญบารมีมากเนี่ยจะได้ไปเป็นพระโพธิสัตว์ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เยอะแยะเนี่ยนะครับจะได้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตซึ่งอันนี้จะกลายไปเป็นสะท้อนเรื่องของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดในอนาคตด้วยนะครับ
อืม
ส่วนเรื่องของปราสาทพิมายเนี่ยนะครับอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้ชมเลยก็คือเทคนิคการก่อสร้างนะครับตัวระบบแผนผังปราสาทเนี่ยมีความซับซ้อนนะครับแล้วเขาก็เลือกใช้หินที่มีลักษณะต่างกัน
ค่ะ
นะครับเช่นตัวปราสาทประธานตัวที่รับน้ำหนักมากๆเนี่ย ส่วนที่สำคัญมากๆเขาจะใช้หินทรายสีขาว นะครับ
อ๋อ
กับส่วนที่มีความสำคัญน้อยลงมาพวกระเบียงคดศาลาหอเปลื้องต่างๆเนี่ยกลับใช้หินทรายสีแดง นะครับซึ่งถ้าเราไปดูแล้วเราจะเห็นว่าตัวหินทรายสีแดงเนี่ยมันสึกกร่อนได้เร็ว กว่าหินทรายสีขาวนะครับเพราะฉะนั้นแสดงว่าช่างเนี่ยเขาเลือกแล้วว่าตัวสำคัญเนี่ยควรจะใช้สีขาวมากกว่าสีแดง นะครับอันนี้คือข้อสำคัญอีกข้อหนึ่ง
ค่ะ
ด้วยความที่ตัวปราสาทหลังนี้เนี่ยนะครับตั้งอยู่บนพื้นราบนะครับเมืองพิมายไม่มีภูเขาอยู่กลางเมือง นะครับแต่ว่า ความความเชื่อโบราณคติของเขมรโบราณเนี่ยเขาเชื่อว่าที่ศักดิ์สิทธิ์ก็คือภูเขาใช่ไหมครับเป็นที่ประดิษฐาน
ค่ะ
เป็นที่ประทับของเทพเจ้า ก็จะต้องเป็นภูเขาพอปราสาทหลังนี้ตั้งอยู่บนพื้นราบสิ่งที่เขาทำคือเขาค่อยๆทำสเต็ปยกพื้น
อ๋อ
จากด้านหน้าค่อยๆสูงขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆทำให้ตัวปราสาทเนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่สูงกว่าด้านนอกนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วตัวสำคัญเลยก็คือการที่เราเดินเข้าไปเนี่ย เราจะต้องผ่านแนวสะพานที่เราเรียกว่าสะพานนาค ค่อยๆไล่สเต็ปขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับ ถามว่าทำไมจะต้องเป็นสะพานนาค
อืมทำไมจะต้องเป็นนาค <chuckles> ค่ะ
นะครับทำไมนาคสำคัญยังไง นะครับอันนี้เป็นคติความเชื่อดั้งเดิมนะครับของเขมรเนี่ยที่เราเชื่อว่านาคเนี่ย เป็น สะพานที่สามารถเชื่อมระหว่าง โลกมนุษย์กับโลกสวรรค์ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ความเชื่อโบราณเนี่ยครับเขามองเห็นว่าเวลาฝนมันตกใช่ไหมครับเราจะเห็นรุ้ง
อา
นะครับที่มันทอดตัวยาวลงมาจากด้านบนลงมาที่พื้นด้านล่างนะครับคนโบราณเห็นเนี่ยเขาก็จึงเชื่อว่าเนี่ยแหละคือบันไดที่จะเดินขึ้นจาก โลกมนุษย์ขึ้นไปสู่โลกสวรรค์
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย นาคหรือลุงเนี่ยจึงมีความหมายเท่ากัน สะพานนาคก็เลยเป็นทางเดินที่เชื่อมระหว่างโลกมนุษย์ก็คือด้านนอกของปราสาท
ค่ะ
เข้าสู่ในตัวปราสาทก็คือสวรรค์นั่นเอง
อืม
นะครับอันนี้คือคติและก็ความหมาย นะครับของเรื่องของทำไมถึงต้องเป็นรูปนาคนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย นาคเป็นสัตว์สำคัญนะครับถ้าทางมนุษยวิทยาอะไรเนี่ยก็จะเรียกว่าเป็นโทเทม นะครับก็คือเป็นเหมือนกับบรรพบุรุษ นะครับที่กลุ่มเขมรก็ดีลาวก็ดีไทยก็ดีเนี่ยอีคำแก้วเป็นงูอย่างเงี้ยนะครับที่ละครก็ชอบพูดกันเนี่ย
อืม
มันเกี่ยวข้องยังไงก็บอกว่าทำไมคำแก้วต้องเป็นงูก็แสดงว่างูหรือนาคเนี่ย คือสัญลักษณ์ของบรรพบุรุษดั้งเดิม ก่อนที่จะนับถือ ศาสนาที่นำเข้ามาจากอินเดีย นาคเป็นสัญลักษณ์ของคนพื้นเมืองดั้งเดิม เป็นสัญลักษณ์ของกลุ่มคนก่อนประวัติศาสตร์ดั้งเดิมที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยแหละนะครับ ทีนี้เนี่ย ตำนานของเขมรเนี่ยที่บอกว่ามี พราหมณ์นะครับมา สมสู่กับนาคที่เป็นสตรีชาวพื้นเมืองเนี่ยนะครับแล้วก็ออกลูกมาเป็นไข่มากลายเป็น พงศวะกษัตริย์ของวงกษัตริย์ของเขมรเนี่ย อันนี้ก็คือการที่จะบอกว่ากษัตริย์เขมรเนี่ยมีเชื้อสายสืบทอดจากหนึ่งก็คือคนพื้นเมือง กับ
อืม
สิทธิธรรมจากภายนอกก็คือ นักบวชจาก ฮินดูนะครับก็คือวัฒนธรรมจากอินเดียที่เข้ามานะครับทีนี้เลยทำให้มีเรื่องที่เราเรียกกันว่า พระทองนางนาค
อืม
อา
นะครับที่เป็นวัฒนธรรมวัฒนธรรมแบบเขมรเนี่ยที่เราจะเห็นว่ามี
ค่ะ
ตัวพระทอง ถือสบายเดินตามตัวนางนางนาค นะครับที่เป็นเรื่องของเขมรหรือว่าปราสาทบางหลังในเขมรที่บอกว่ามีตำนานที่บอกว่า จะมีนางนาคปรากฏตัวขึ้นมานะครับแล้วก็กษัตริย์ก็จะต้องไป หลับนอนกับนาค ตัวนั้นเนี่ยทุกคืนทุกคืนแล้วถ้าคืนไหนก็ตามที่นางนาคไม่ปรากฏตัวขึ้นมาเนี่ยจะทำให้อาณาจักรล่มสลาย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนาคเนี่ยกลายเป็นตัวแทนของคนพื้นเมืองนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นบรรพบุรุษก็เป็นคำตอบที่บอกว่าทำไมพระพุทธรูปของ
อืม
ศิลปะเขมรเนี่ย
ค่ะ
ต้องทำเป็นพระพุทธรูปนาคปก
นาคปรก
เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของเกี่ยวข้องกับพุทธประวัตินะข้อหนึ่งแต่ว่าที่นิยมมากในเขมรเนี่ยเพราะว่า วงเขมรสืบเชื้อจากนาคตามความเชื่อว่าเป็น
อืม
บรรพบุรุษของคนเขมร
คือสังเกต
นะครับ
ค่ะ
คือเราถึงได้เห็นพระพุทธรูปนาคปรก เป็นวัฒนธรรม
ค่ะ
เรียกลพบุรี ใช่ไหมฮะ
ครับ
ไม่ก็จะไม่เห็นในสุโขทัยอยุธยาเท่าไหร่เลย
อืม
เพราะว่าเพราะว่าคนละความเชื่อไม่ได้มาจากไม่ได้มาจากสายเขมร
ค่ะ อ๋อมิน่าส่วนมากเราก็จะเห็น
ไม่เห็นนะเราไม่เห็นพระพุทธรูปนาคปรก
ที่ พระพุทธรูปนาคปกที่ปราสาท
สุโขทัยอยุธยาเท่าไหร่
แถวคำ
มีลพบุรีเป็นหลักเลย
ค่ะ
ครับ
ฮะ
มีเขมรเป็นหลักก็
อืม
จะต้องมีรูปนาคอยู่เสมอเสมอ นะครับใน
ค่ะ
อืม
ศิลปะเขมรรวมถึงลาวด้วย
เดี๋ยว
นะครับก็คือ
อืม
แนวความคิดหรือความหมายใกล้เคียงกัน นะครับแล้วก็ตัวตัวนาคเนี่ยก็กลายเป็นตัวแทนของ ชนพื้นเมืองก่อน
ชนพื้นเมืองอืม
ก่อนการรับ วัฒนธรรมอินเดียเข้ามาครับ
ค่ะ
ไม่ไม่เห็นเพราะว่า ทวารวดีก็ไม่เห็น
อ่าทวารวดีมีครับมีเหมือนกัน
มีไหม
แต่ว่าทวารวดีจะกลายเป็นเรื่องของอ่าที่เราเรียกว่า พุทธประวัติแทนการเสวยวิมุตติสุขมีพญานาคกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม อ๋ออันนั้นได้โอเค เป็นเรื่องแบบเป็นอันนั้นเป็นเรื่องเรื่องเรื่องพระพุทธเจ้าละ
เป็นเรื่องพระพุทธเจ้า
ล้วนๆนิทานไม่ใช่พิธานความเชื่อเรื่องพระพุทธเจ้า
ความเชื่อ
อย่างอย่างผู้กามก็ไม่เห็นรูปวาดที่มีนาคปรกนะมีไหม
เรื่องนาค ค่ะ
มีก็ก็กลายเป็นพุทธประวัติเหมือนกันที่ถ้าเป็น
พุทธประวัติแต่มัน มันมันไม่ใช่มาเป็นพุทธประวัติละไม่ไม่ใช่
ครับ
ไม่
ไม่ใช่เรื่องคนพื้นเมือง
ไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องคนพื้นเมืองละเป็นเรื่องพุทธประวัติ
ถ้าเป็นพม่าก็จะเรียกว่านากยน
นาคยนนะ
นะครับก็คือนาคปรกนี่แหละ
นาคปรก
นะครับแต่กลายเป็นเรื่องของพุทธประวัติความจริงก็เชื่อว่า
เชยวิมุตติสุข
เสวยวิมุตติสุขหกสัปดาห์
หลังจากตรัสรู้อ่าอ่าอ่า
ครับ แต่ว่าของเขมรเนี่ยแต่เดิมก็เชื่อว่าน่าจะได้แรงบันดาลใจหยิบยืมจากพุทธประวัติมาแต่ว่าที่ฮิตมากๆเนี่ย
ค่ะ
อาจจะเป็นเพราะเรื่องที่ว่านาคเป็นบรรพบุรุษก็ได้นะครับ
อืมเข้ากับความเชื่อของ ดั้งเดิมพื้นเมืองพอดีนะคะ
ครับ
บ้านผมมีพระรูปลพบุรีอยู่องค์และเป็นพระนาคปรก
ค่ะ
อ่า
อ๋อ พระนาคปรกนะคะก็ตีความได้ได้สองนัยยะ
ในสองนัยยะครับ
ค่ะ
อ่า
ครับ
แล้วก็จะเห็นที่ปราสาทหินส่วนมากนะคะก็จะเป็นพระพุทธรูปปางนาคปรก
นาคปรก
ค่ะ
ครับก็เช่นเดียวกันครับ
ค่ะก็จะเอ่อเป็นวัฒนธรรมจากฮินดูใช่ไหมคะ จากอินเดียเข้ามาเอออินเดียเข้ามา
อ่าเป็นอินเดียใช่ครับเป็นวัฒนธรรมแบบอินเดียเข้ามานะครับแต่ว่าคลี่คลายและสู่ความเป็นพื้นถิ่นพื้นเมืองมากขึ้นแล้วนะครับอันนี้ก็คือตัวสำคัญ
ค่ะ อืม ค่ะ
ของเมืองพิมายนะครับซึ่งเข้าใจว่าน่าจะกลายเป็นศูนย์กลางพุทธศาสนาแบบมหายานแห่งหนึ่งนะครับก่อนที่อ่า จะกลายเป็นเขมรที่เมืองพระนครธมนะครับในช่วงอีกร้อยปีถัดลงไป
นี่
นะครับ
ในในในเมือง ใน เมืองเขมรพระนครเนี่ย หรือแถวนั้นเนี่ยมีมีอะไรที่ใหญ่กว่านครวัดไหมมีวัดตัวนะ วัดที่เล็กกว่านครวัดเนี่ยมันเป็นวัดอะไรนะ หรือวัดปราสาทอะไร
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเล็กกว่าปราสาทนครวัด
ผมจะเทียบนครวัดก็สเกลหนึ่ง
นะครับ
กับพิมายซึ่งใหญ่ที่สุดในเมืองไทยเนี่ย มีอะไรที่ใหญ่กว่าพิมายในในเขมรไหมที่ประตูเห็น
ถ้าสเกลพอๆกับพิมายเนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะเป็น กลุ่ม ตาแก้วอะไรพวกนั้น
อ๋อที่เดียว
ครับ
นะฮะอืมโอเค
ครับ
แต่ว่ามัน ตาแก้วตาทมอะไรที่มันมันก็ค่อนข้าง
แล้วก็
มันไม่โล่งนะมันจะเลยไม่เห็นชัดเจนใช่ไหมมันมีต้นไม้เยอะแยะเดี๋ยวตาแก้ว
ครับ แล้วก็พวกกลุ่มปราสาทบาปวนก็อาจจะใหญ่กว่าพิมายนิดหนึ่ง
โอเค ครับ
ครับ
ค่ะถ้าไปปราสาทหินพิมายแล้วเนี่ยคะถ้ามีคนตามรอยไปท่องเที่ยวเนี่ย เอ่อ สิ่งที่สิ่งที่ควรชมมีอะไรบ้างคะที่เข้าไป
เข้าไปจากทีแรกเลยนะครับเดินเข้าไปถึงเนี่ยซ้ายมือเราเราจะพบกับตัวที่เราเรียกว่าหอเปลื้องนะครับเป็นศาลาลอยอยู่ต่างหาก
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เราไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าฟังก์ชันที่แท้จริงของเขาเป็นอะไร นะครับแต่ว่าเชื่อว่าน่าจะเป็นหอเปลื้องก็คือ เวลาที่กษัตริย์เสด็จมาแล้วเนี่ยอาจจะต้องมีการเปลื้อง
อืม
เรื่องทรงค่ะ
มงกุฎหรือว่าเครื่องทรงอะไรบางอย่างออกก่อนนะครับแล้วพอเราเดินถัดเข้าไปเนี่ยเราจะไปพบกับตัวระเบียงคดนะครับแล้วก็โคปุระก็คือประตูทาง
อ่า
อืม
เข้าชั้นที่หนึ่ง นะครับ
ค่ะ
เดินถัดเข้าไปอีกครับเราจะพบ ตัวโคปุระกับระเบียงคดชั้นที่สองนะครับเมื่อเข้าไปแล้วเนี่ย เราจะพบปราสาทประธานอยู่ด้านหน้านะครับ
อืม
ที่มีตัว ห้องครรภคฤหะประดิษฐานพระพุทธรูปนาคปรกแบบประยนต์
ค่ะ
คัน
นะครับ
ก็คำหนึ่ง คฤหะใช่ไหม
ครับ
คฤหาสน์บวกกับคัน
ก็คือคติโบราณที่บอกว่าข้างในประดิษฐานประติมากรรม
อืม
ศิวลึงใช่ไหมครับปราสาทหลังอื่นแบบ ใบอ่าแบบเขมรเนี่ยนะครับ ตัวห้องที่ประดิษฐานเนี่ยเปรียบเสมือนครรภ์ของ มารดา
มารดา
ครรภะก็คือท้องเนี่ยแหละนะฮะ
ค่ะ
พระคฤหะก็คือเรือนเรือนที่มี
คฤหะ เรือนบ้าน
ลักษณะเหมือนกับท้อง และฐานที่ประดิษฐานนี่เรียกว่าฐานโยนี นะครับ
อืม
ความจริงแล้วเนี่ยตามคติฮินดูมันก็เลยสื่อความหมายถึงว่าการที่พระเป็นเจ้าก็คือ อ่า พระอิศวรหรือว่าพระวิสอ่าพระพระศิวะเนี่ยนะครับกำลังร่วมเพศกับพระอุมาอยู่ นะครับอันนี้คือตามคติความเชื่อซึ่งมันทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ความเป็นสวัสดิมงคล
อืม
ตามคติฮินดู นะครับอันนี้คือความหมายแต่พอเป็นพุทธศาสนาความหมายก็ต่างไปแต่ว่าเรายังเรียกห้องนั้นว่าคันพระคฤหะอยู่
อืม
นะครับ แล้วก็มี
แนว เชิญเชิญ
ครับ ห้องด้านหน้าที่เราเรียกว่ามณฑปก็คือที่กราบไหว้
อ่า อืม
นะครับ
คือ
แต่ว่าก่อนหน้าที่เราจะเดินไปพบกับตัวปราสาทประธานครับเราจะพบด้านขวามือของเราที่เราเรียกว่าปรางพรหมทัต
อืม
ค่ะ
พระเจ้าพรหมทัตเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องของ
อืมเล่าเรื่องเล่า
ของเรื่องเล่านะครับแต่ว่าถ้าเราเดินเข้าไปเนี่ยครับเราจะพบประติมากรรมหนึ่งองค์ นะครับอันนี้เป็นของจำลองแล้วนะครับของจริงอยู่ในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพิมายนะครับ เราก็จะพบว่าเป็นประติมากรรมรูปบุรุษนะครับไม่ได้ใส่เสื้อ นุ่งผ้าสั้นแล้วก็นั่งขัดสมาธิ
คนโบราณก็ไม่ใส่เสื้อมันร้อนนะ
อืม
นะครับ
จะใส่ก็เมื่อมีพิธีการ
ครับ
ค่ะ
ประติมากรรมเนี้ยเรา ถ้าชาวบ้านเขาจะเรียกว่าเป็นเป็นเป็นพรหมทัตเป็นพระเจ้าพรหมทัตนะครับแต่ว่าทางวิชาการเนี่ยนะครับเมื่อเราพบประติมากรรมลักษณะแบบนี้เราเชื่อว่านี่คือ พระรูปเหมือนของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ที่ส่งจากเมืองพระนครเนี่ย
อืม
อืม
มาประดิษฐานตามเมืองต่างๆที่อยู่ในวัฒนธรรมเขมร สุโขทัยเราก็พบแบบนี้
ค่ะ
นะครับหรือว่าแม้กระทั่งเวียงจันทร์เราก็พบเหมือนกัน เป็นประติมากรรมบุคคลนะครับตัวค่อนข้างอวบอ้วนนิดหนึ่งนะครับแล้วก็หน้าค่อนข้างเหลี่ยมแล้วก็หน้าไม่ว่าจะเป็นกี่องค์กี่องค์ที่เราพบคนละที่เนี่ยก็จะมีลักษณะเหมือนกันหมดเลย
กล้ามวยนะ
ก้าวมวยผม
อืม
กล้ามวยผม
บางองค์ก็อยู่ในท่าสมาธิบ้างพนมมือบ้าง
เออ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก็ก็นิดนะฮะต่อเรื่องเรื่อง เรื่องเอ่อการ เอ่อร่วมเพศของ พระศิวะ กับ ชายาเนี่ย การร่วมเพศมันเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ มันไม่ใช่เพื่อเพื่อความสุขอย่างเดียวตอนหลังมันมันเปลี่ยนไปละ ใช่ไหมฮะว่าว่า คนเนี่ยเออ มันไม่เออมันสามารถจะมีชีวิตอยู่ได้ยืนยาวเพราะฉะนั้นมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่สัญลักษณ์ของ ความงอกงามของมวลมนุษย์อ่ะมันมันถูกเปลี่ยนไปละมันเป็น pleasure มากกว่าไอ้การสืบเชื้อสายของมนุษย์อ่ะคอนเซ็ปต์ฮะ
ค่ะ อันนี้เป็นความเชื่อในเรื่องของสัญลักษณ์ของความอุดม
อุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์
สมบูรณ์นะคะ
ครับ
ตามตามความเชื่อ
แบบฮินดู
แบบฮินดู
ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่ไปที่ปราสาทหินพิมายแล้วนะคะ
หมด
ก็สามารถที่จะเข้าไปชมศิลปะ ที่สวยงามได้ผสมผสานกับความเชื่อนะคะของฮินดูของพุทธศาสนาด้วยนะคะ
พุทธศาสนา ครับ
แล้วก็ในใน ที่ปราสาทหินพิมายเองก็มีพิพิธภัณฑ์ ด้วยใช่ไหมคะ
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมายจะอยู่อีกจุด
ค่ะ
ดูใกล้ๆฮะ
หนึ่งนะครับอยู่
อ๋อค่ะ
เดินไปสักห้านาทีมั้ง
ทาง ทางด้านหลัง
ด้านหลัง
นะครับอยู่คนละรั้วกันนะครับแต่อยู่อยู่ทางทางหลังของของตัวปราสาทพิมาย
อ๋อ อยู่ใกล้กัน ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวในครั้งหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมไปติดตามว่าในพิพิธภัณฑ์ ทัณฑสถานแห่งชาติพิมายเนี่ยมีอะไรอยู่ในนั้นบ้าง แล้วก็มีความ เกี่ยวข้องกันอย่างไรนะคะ กับปราสาทหินพิมายค่ะ วันนี้ดูเวลารายการแล้วก็หมดเวลาแล้วนะคะ เราทั้งสามคนค่ะ ดิฉันบุญทริกาไตรโกมลนะคะ แล้วก็ท่านนายกสภามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ ดรกฤษณพงศ์กิรติกรค่ะ แล้วก็น้องประทูนะคะ คุณวิศวชินโย ลาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ มาติดตามไปเที่ยวพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมายกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ร่วมผลิตรายการโดย สถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และสำนักส่งเสริมและฝึกอบรม